สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีการสร้างห้องกลุ่มย่อยหรือว่า Breakout Room ไว้ล่วงหน้านะครับ โดยการสร้างผ่าน Google Calendar แบบง่ายๆนะครับ สำหรับฟีเจอร์ที่เป็นห้องกลุ่มย่อยนะครับ จะมีเฉพาะ Google Workspace for Education ที่เป็นรุ่น Paid Edition หรือว่ารุ่นที่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่นรุ่น Google Workspace for Education รุ่น Teaching and Learning Upgrade นะครับแล้วก็รุ่น Education Plus นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่เป็นห้องกลุ่มย่อยนะครับ เพิ่มเข้ามาให้นะครับ เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าการสร้างห้องกลุ่มย่อยนะครับ โดยการใช้ Google Calendar เราสามารถทำได้โดยวิธีแบบไหนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาสู่บัญชี Google Workspace ของเราแล้วนะครับ ให้เราไปที่จุด 9 จุดด้านบนนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับ ให้เลือกมาที่เครื่องมือ Google ปฏิทินหรือว่า Google Calendar นะครับ คลิกไปที่ Google ปฏิทินนะครับ จากนั้นนะครับให้เราสร้างกำหนดการการประชุมไว้ล่วงหน้านะครับ ตามวันเวลาที่เราต้องการเลยนะครับ ว่าเราอยากจะได้เป็นช่วงกี่โมงนะครับ เราสามารถที่จะใช้เมาส์นะครับ ลาก คลุม ช่วงเวลาเวลาใดเวลาหนึ่งได้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการตั้งค่าการประชุมนะครับ เมื่อเราตั้งค่าชื่อการประชุมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่เมนู ตัวเลือกอื่นนะครับ เพื่อที่จะดำเนินการเพิ่มผู้เข้าร่วมเข้ามานะครับ ให้ดำเนินการเพิ่มผู้เข้าร่วมเข้ามานะครับ เมื่อเราทำการเพิ่มผู้เข้าร่วมเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้ทำการกดบันทึกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการบันทึกก่อนนะครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมของเราก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกไปที่กิจกรรมของเรานะครับ จากนั้นกดปุ่มแก้ไขกิจกรรมข้างบนนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะพบกับหน้าจอเดิมนะครับ แล้วเรามาที่ตัว Google Meet ของเรานะครับ จะสังเกตเห็น ปุ่มรูปฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาที่เมนูที่ชื่อว่าห้องกลุ่มย่อยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จะเจอกับเมนูหน้าต่างให้เรา setting นะครับว่าเราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะเอาห้องกลุ่มย่อยเนี่ยจำนวนกี่ห้องนะครับ เราสามารถปรับเพิ่มแล้วก็ปรับลดได้นะครับ รวมไปถึงเราสามารถที่จะลาก คนนะครับ ว่าเราอยากจะให้คนนี้นะครับ อยู่ห้องประชุมกลุ่มย่อยห้องที่เท่าไหร่นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าไว้นะครับ รวมถึงการเปลี่ยนชื่อห้องกลุ่มย่อยด้วยนะครับ เป็นกลุ่ม A นะครับ อันนี้เป็นกลุ่ม B นะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อห้องกลุ่มย่อยนั้นได้ล่วงหน้านะครับ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการกดบันทึกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นให้เราทำการกดบันทึกข้างบนอีกหนึ่งครั้งนะครับ เท่านี้เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เราลองมาดูนะครับ วิธีการ ที่เราเซตไว้เนาะว่ามันจะแสดงผลยังไงนะครับ ให้เราเข้าร่วม Google Meet ที่เราสร้างไว้เมื่อสักครู่นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเราเข้ามาใน Google Meet เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาที่จุด 9 จุดด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องมือการประชุมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะเจอกับฟีเจอร์ หรือว่าเมนูที่ชื่อว่าห้องกลุ่มย่อยนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับให้กด รูปดินสอนะครับ ตั้งค่าห้องกลุ่มย่อยนะครับ เข้าไป แล้วก็จะเจอกับการตั้งค่าห้องกลุ่มย่อยเมื่อสักครู่นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้ใน Google Calendar นะครับคือกลุ่ม A มี 2 คนนะครับ กลุ่ม B มี 3 คนนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วสำหรับการจะเปิดห้องกลุ่มย่อยหรือว่า Breakout Room เราแค่ทำการกดเปิดห้องประชุมนะครับ ก็จะลดขั้นตอนของเราไปได้ในระดับหนึ่งนะครับ แทนที่เราจะต้องมา เซตตั้งค่าไว้ในขนาดการประชุมนะครับ เรามีการตั้งค่าไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ เมื่อเกิดกิจกรรม หรือว่าเกิดการที่จะต้องแบ่งให้ผู้เข้าร่วมการอบรมเนี่ย แบ่งกลุ่มเราก็สามารถที่จะมากดเปิดห้องประชุมได้เลยนะครับ ตามที่เราเซตไว้ได้เลยนะครับ เท่านี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในการ สอนเทคนิคการใช้งานการตั้งค่า Breakout Room หรือว่าห้องกลุ่มย่อย แบบง่ายๆนะครับ โดยการใช้งานผ่านเครื่องมือ Google Calendar นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอสวัสดีครับ